พระเจ้าสถิตกับท่าน สุขสันต์วันคริสต์มาสครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันคริสต์มาส ก็อยากรื้อฟื้นประวัติ และความหมายของสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเทศกาลคริสต์มาสกันนะครับ เรามาเริ่มกันด้วยประวัติวันคริสต์มาส ก่อนอื่นขอเริ่มต้นด้วยคำถามที่ว่า คริสตศาสนาเริ่มที่จุดไหน เริ่มตั้งแต่เมื่อไร ถึงแม้ว่าคนส่วนใหญ่จะถือว่าจุดเริ่มต้นของศาสนาคริสต์อยู่ที่พระเยซูเจ้า แต่เนื้อหาหรือที่มาของคริสตศาสนาจริงๆแล้วนั่นน่ะ เริ่มมาก่อนหน้านั้นมากเลยทีเดียว เพียงเฉพาะแค่การบังเกิดมาของพระเยซูเจ้านั้นน่ะ นับเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่ ซึ่งก่อนหน้านั้นมีพระคัมภีร์ภาค พันธสัญญาเดิมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่ การบังเกิดมาของพระเยซูเจ้าถือว่า เป็นจุดเริ่มต้นของการนับปีปฏิทินระบบคริสตศักราช ที่เป็นปีคศ นะครับ หรือคริสตศักราชที่หนึ่ง ก็เชื่อว่าถือว่า เป็นปีที่พระเยซูเจ้าประสูติจึงนับเป็นคริสตศักราชที่หนึ่ง ภาษาอังกฤษเขียนคำว่า เอ ดี หนึ่ง คำว่า เอ ดี เป็นคำย่อนะครับ ย่อมาจากคำว่า Anno Domini แปลว่า ในปีขององค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ส่วนปีก่อนคริสตศักราชหรือก่อนพระเยซูเจ้าประสูติ ใช้ คำย่อว่า ก คศ นะครับ หรือก่อนคริสตศักราช เขียนเป็นภาษาอังกฤษเป็นตัวย่อว่า บี ซี ซึ่งย่อมาจาก Before Christ แปลว่าปีก่อนพระคริสต์ ซึ่งก่อนพระเยซูเจ้าประสูติก็มีพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมอยู่แล้ว โดยในพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิม เริ่มเนื้อหาตั้งแต่กำเนิดโลก ว่า พระเจ้าทรงสถาปนาโลกเนี่ยขึ้นมา ทรงสร้างสรรพสิ่งและสรรพชีวิต และสร้างมนุษย์ ให้สืบทอดเชื้อสายในโลกนี้ พระองค์ให้มีมนุษย์ และ ให้มนุษย์ใช้ประโยชน์ จากสรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างไว้ โดยให้มนุษย์มีหน้าที่สองอย่างก็คือ หนึ่ง เชื่อฟังพระองค์ เพื่อมนุษย์ จะได้ดำรงและคงไว้ซึ่งความดีและความถูกต้อง ประการที่สองก็คือ ให้ดูแลโลก แต่มนุษย์ตั้งแต่รุ่นแรก ได้ละเมิดต่อหน้าที่ของตน ซึ่งสำหรับพระเจ้าแล้วนั่นคือการทำบาป และบาปก็เป็นเรื่องร้ายแรงที่พระองค์จะทรงวางเฉยไม่ได้ เพราะพระองค์เป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์มนุษย์ที่ทำบาป บาปที่มนุษย์ ทำ ส่งผลให้มนุษย์ต้องรับผลร้ายหลายประการ มีทั้งผลร้าย ที่เห็นได้ในโลกนี้ และผลร้าย หลังจากตายไปแล้ว ผลร้ายในโลกนี้มีอะไรบ้าง ผลร้ายในโลกนี้ก็คือชีวิตจะมีความทุกข์ ยังมีความชั่วเจือปนอยู่ มีความเสื่อม และ ยังมีความตาย และเมื่อตายแล้วก็ยังต้องได้รับความทุกข์ต่อ ที่เราเรียกว่านรก ยิ่งกว่านั้นบาปของมนุษย์รุ่นแรกที่ว่าเนี่ย ยังตกทอด ไปสู่เชื้อสายของมนุษย์ทุกคนด้วยซึ่งเป็นมรดกบาป และเราจะเห็นร่องรอย ของมรดกบาปเนี่ย ติดเนื้อติดตัวอยู่ในสัญชาตญาณของเรามนุษย์ทุกคนตั้งแต่เกิดมาเลยทีเดียวนั่นคือสิ่งที่ไม่ดีต่างๆที่มันฝังรากเหง้าอยู่ในส่วนลึกของชีวิตของเรา และไม่ว่ามนุษย์จะทำอย่างไร บาปและผลร้ายทั้งหลายเหล่านี้ ก็ไม่อาจถูกแก้ให้หายไปได้เลย แต่พระเจ้าก็ยังทรงรักมนุษย์มาก จึงจัดเตรียมช่องทางที่จะช่วยมนุษย์ ให้พ้นจากชะตากรรมอันนี้ให้ได้ และก็ไม่มีทางอื่นเลย นอกจากต้องมีมนุษย์ คนใดสักคนหนึ่งมาช่วย เป็นผู้ไถ่บาป ให้แก่มนุษย์ทั้งหลาย แต่มีเงื่อนไขครับ เงื่อนไขนั้นก็คือบุคคลผู้นั้นจะต้องเป็นมนุษย์ครับ และเป็นมนุษย์ ที่ไม่มีบาป และก็ต้อง เต็มใจ สมัครใจ ยอมรับโทษแทนมนุษย์ทั้งหลาย โดยถูกพิพากษาให้ตายอย่างทุกข์ทรมานที่สุดด้วย เพราะฉะนั้นหากพิจารณาจากคุณสมบัติดังกล่าวแล้วเนี่ยมองไปหนทางใดมองไปที่ไหน ก็ไม่มีมนุษย์คนใด ที่จะสามารถทำหน้าที่นี้ได้เลย พระเจ้าจึงต้องทรงกำหนดว่าวันหนึ่งพระองค์จะเสด็จมาเกิดเป็นมนุษย์ และทำหน้าที่ผู้ไถ่บาปเอง ก่อนหน้าที่วันที่กำหนดจะมาถึง พระองค์ได้ทรงเลือกมนุษย์เผ่าหนึ่งเอาไว้ เพื่อรองรับแผนการนี้ นั่นคือชนชาติอิสราเอลหรือยิว พระองค์ทรงเลือกและตั้งชนชาตินี้ ให้เป็นชนชาติพิเศษ พระองค์จะทำให้แผนการของพระองค์ สำเร็จ ผ่านทางชนชาตินี้ ทรงประทานพระบัญญัติ ให้ถือให้รักษา และให้มีระเบียบพิธีกรรมให้ถือปฏิบัติ รวมทั้งพระองค์ก็ทรงสื่อสาร ให้ทราบล่วงหน้าว่า วันหนึ่งพระองค์จะส่งผู้หนึ่งมาเป็นผู้ไถ่บาป ผ่านทางชนชาติของเขาทั้งหมดนี้จึงก่อกำเนิดเป็นศาสนายิว หรือศาสนายูดาย ยูดาอิซึม ซึ่งพวกเขาก็ทำบ้างไม่ทำบ้างทำถูกบ้างผิดบ้าง ตีความเพิ่มเติมไปมาจนกระทั่งผิดไปจากพระประสงค์ดั้งเดิมของพระองค์มากทีเดียว พวกเขายังเชื่อและรอคอยพระเมสสิยา หรือผู้ไถ่บาป ซึ่งพระเจ้าทรงสื่อสารให้พวกเขาทราบว่าพระองค์จะส่งมาเป็นผู้ไถ่พวกเขาในวันหนึ่งข้างหน้า พวกเขาจึงเฝ้ารอคอยพระเมสสิยาผู้นี้ มาอย่างยาวนานนับพันปี จวบจนทุกวันนี้ พวกเขาก็ยังรอคอยอยู่ และพวกเขา ก็ไม่ยอมรับว่า พระเยซูคริสต์เป็นพระเมสสิยาที่พวกเขารอคอยพวกเขาไม่ยอมรับพวกเขาจึงจับพระองค์ ตัดสินประหารชีวิตพระองค์เป็นชีวิตชายที่มาเกิดเป็นมนุษย์ที่ชื่อเยซูนี่แหละ เพราะพระคริสต์ ที่เสด็จมา ทำสิ่งที่แตกต่างจากที่พวกยิวคาดหวังมากทีเดียวเขาจึงรับไม่ได้และก็ไม่ยอมรับว่า พระเยซูเป็นพระเมสสิยาไม่ยอมรับ ที่สุดราว สี่ถึงห้า ปีก่อนคริสตศักราช พระเยซูเจ้าพระบุตรของพระบิดา ก็ถูกส่ง ลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ดังนั้น คริสต์มาสจึงหมายถึง การฉลองการบังเกิดของพระบุตรของพระบิดาผู้ถูกส่งลงมาเป็นผู้ไถ่บาปแทนมนุษย์ทั้งหลาย มีชื่อตามภาษามนุษย์ว่าเยซูเนื่องจากเราเชื่อว่าพระองค์เป็นพระเป็นเจ้าเราจึงเรียกพระองค์เต็มๆว่าพระเยซู คำว่าคริสต์มาส มีความหมายทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ คริสต์มาสในภาษาอังกฤษ ก็เป็นคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษ ตรงตัวเลยทีเดียวครับก็คือคริสต์มาสนั่นเอง C S R I S T M A S คริสต์มาส ซึ่งมาจากภาษาละติน นั่นคือคำว่า Christus Masse นะครับมาจากภาษาละตินสองคำ Christus กับ Masse ซึ่งสองคำนี้มารวมกันเป็นคำเดียวนะครับเอาตัวหน้ามารวมกันนะ Christus ก็เอา Christ มา Masse ก็เอา Mass มาก็กลายเป็น Mass นะครับมารวมเป็นคำเดียวกันก็คือคริสต์มาสซึ่งแปลว่า บูชามิสาของพระคริสตเจ้า นะครับแมสเซก็คือมิสาคริสตัสก็คือพระคริสตเจ้าเพราะฉะนั้นคริสต์มาสก็คือ บูชามิสาของพระคริสตเจ้า เพราะการร่วมมิสาถือว่าเป็นประเพณีสำคัญที่สุด ที่ชาวคริสต์ถือปฏิบัติกัน ในวันคริสต์มาส ส่วนในภาษาไทย ก็มีความหมายเช่นกันครับ มาจาก คำว่ามาสซึ่งแปลว่าเดือน ดังนั้นคริสต์มาสจึงเป็นเดือนที่เราระลึกถึงพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นพิเศษ และอีกความหมายหนึ่งของคำว่ามาส ก็คือดวงจันทร์ ฉะนั้นจึงตีความหมายเป็นภาษาไทย ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ พระเยซูคริสต์ทรงเป็นความสว่างของโลก เหมือนดวงจันทร์เป็นความสว่างในตอนกลางคืน ท่านผู้ฟังครับช่วงเทศกาลคริสต์มาส หลายๆที่และทุกๆวัดในศาสนาคริสต์นะครับ ก็จะมีการตกแต่ง ประดับประดา และจัดทำหลายสิ่งหลายอย่าง ก็เพื่อเป็นการจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต เมื่อพระเยซูเจ้าประสูติ เช่น การทำถ้ำพระกุมาร เพราะในช่วงนั้น โยเซฟและมารี ไป จดทะเบียนสัมมโนครัวนะครับที่เบธเลเฮมเพราะฉะนั้นคนหลั่งไหลไปมากมาย ไม่มีที่พักเลย เต็มหมด นอกจากคอกสัตว์ ของโรงแรมแห่งหนึ่งที่เจ้าของโรงแรมเห็นว่าพอที่จะเป็นที่พักอาศัยได้เพราะว่าไม่มีที่จริงๆ ดังนั้นพระกุมารจึงต้องไปเกิดอย่างทุลักทุเล นะครับในคอกสัตว์ที่เมืองเบธเลเฮมก็ถือว่าเป็นสถานที่ประสูติของพระกุมารเจ้าดังนั้นธรรมเนียมประเพณีของศาสนาคริสต์เราจะมีการทำถ้ำพระกุมารเป็นการจำลอง สถานที่ที่พระองค์ประสูติ มีการทำดาวประดับดาว ซึ่ง ในสมัยนั้น ในพระคัมภีร์ที่บันทึกไว้ ดวงดาว ได้นำทางโหราจารย์ จากทิศต่างๆ นะครับจากทิศต่างๆโดยที่ไม่ได้นัดหมายกันมาเฝ้าพระกุมารในวันที่พระองค์ประสูติ ในถ้ำที่พระองค์ทรงประประสูตินั้น ซึ่งเรื่องต่างๆเหล่านี้มีประวัติและเรื่องราวต่างๆในรายละเอียดมากมายเลยทีเดียว รวมทั้งยังมีวิวัฒนาการในการเสริมเสริมอะไรบ้างครับเสริมต้นคริสต์มาส ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของต้นไม้กลางสวนเอเดนที่พระเป็นเจ้าสั่งห้าม ไม่ให้กินนะมนุษย์ก็ฝ่าฝืนมนุษย์ก็ขัดคำสั่ง และมีจิตใจที่อยากเป็นใหญ่ไม่อยากพึ่ง พระเจ้า นะครับจึงเป็นต้นไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ของต้นกำเนิดแห่งบาป นะครับและ พระกุมารจึงต้องมาประสูติในถ้ำนะครับซึ่งจะตั้งอยู่คู่กัน และที่ต้นคริสต์มาสนั้นก็ยังแขวนลูกแอปเปิล มีกล่องของขวัญจำลองเล็กๆและยังมีดาวบนยอดของต้นคริสต์มาส ดาวนี้เป็นดาวของดาวิดก็หมายถึงว่าพระกุมารนี้สืบเชื้อสายมาจากกษัตริย์ดาวิดผ่านทางโยเซฟผู้ซึ่งเป็น บิดาเลี้ยงของพระองค์ยังมีไฟกระพริบและอื่นๆอีกมากมายซึ่งถือว่าเป็นเป็นพัฒนาการ ซึ่งแต่ละอย่างล้วนก็มีความหมายในรายละเอียดทั้งสิ้นนอกนั้นยังเสริมให้มีซานตาคลอสนะครับท่านผู้ฟังหลายท่านคงเคยได้ยินชื่อซานตาคลอส ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสเนี่ยเราจะได้ยินซานตาคลอส ซึ่งแท้จริงแล้วซานตาคลอสเนี่ย แทบจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเทศกาลนี้เลยเพราะชื่อซานตาคลอสเนี่ย มาจาก มาจาก นักบุญนิโคลัส ซึ่งเป็นนักบุญ ที่ชาวฮอลแลนด์นับถือ และเป็นนักบุญองค์อุปถัมภ์ของเด็กๆแล้วก็นำมาผนวกกับลักษณะของเทพเจ้าทอ ซึ่งเป็นเทพเจ้าในนิยายโบราณของชาวเยอรมัน ทั้งสองมารวมกันจึงเกิดเป็นภาพของซานตาคลอสครับ เหล่านี้ล้วนเป็นการรื้อฟื้น ส่งเสริมและทบทวนความเชื่อ ในการบังเกิดมาของพระเยซูเจ้าเพื่อไถ่บาปของมนุษย์เราทั้งหลายนำมาซึ่งความสุข ความชื่นชมยินดีสำหรับมนุษย์ทุกคน สมดังคำทักทายที่เราได้ฟังกันบ่อยๆ ในเทศกาลนี้ก็คือ Merry Christmas ครับคำว่า Merry แปลว่าสันติสุข และความสงบทางใจ เพราะฉะนั้นคำนี้จึงเป็นคำที่ใช้ อวยพรคนอื่น ขอให้เขา ได้รับสันติสุขและความสงบทางใจเนื่องในโอกาสเทศกาลคริสต์มาส ครับท่านผู้ฟัง จะยืดยาวไปเนิ่นนานไปขอใช้เวลาเพียงเท่านี้นะครับสุดท้าย ขอพระพรแห่งการบังเกิดมาของพระกุมารเยซูคริสต์เจ้า สถิตกับทุกท่านนำสันติสุข และความสงบทางใจมายังท่านทั้งหลาย Merry Christmas มายังท่านผู้ฟังทุกท่านครับ